สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับ วันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าไคบาลิออนนะครับ ในตอนที่ 7 การตื่นจากการทำสมาธินั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ในตอนที่แล้วครับผมพูดเกี่ยวกับเรื่องกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติที่ผลที่จะตามมานะครับ ดังนั้นครับในที่สุดครับนักเรียนทุกคนก็จะเข้าใจข้อดีของการสะกดจิต และ เรียนรู้ที่จะใช้การประยุกต์ใช้กฎ ที่จะเกิดขึ้นจากสิ่งนั้น จงอย่ายอมแพ้ต่อสิ่งยั่วยุที่จะเอาชนะผู้ฉลาดเพียงครึ่งเดียวดังที่คิบาริออนได้กล่าวไว้ และทำให้พวกเขาถูกสะกดจิตด้วยความไม่จริงที่เห็นได้ชัดของสิ่งต่างๆนะครับ ผลที่ตามมาก็คือพวกเขาพเนจรไปรอบๆเหมือนคนในความฝันที่อาศัยอยู่ในโลกแห่งความฝัน โดยละเลยงานจริงและชีวิตของมนุษย์ และท้ายที่สุดก็คือพวกเขาถูกกระแทกกับหิน และถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโดยธาตุต่างๆเนื่องจากความโง่เขลาของพวกเขา แต่จงทำตามตัวอย่างของผู้มีปัญญาซึ่งผู้มีอำนาจคนเดียวกล่าวกันว่าใช้กฎ ต่อการสู้กับกฎ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าสู้กับผู้ที่มีอำนาจต่ำกว่า และด้วยศาสตร์แห่งการเล่มแร่แปรธาตุ เปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาให้เป็นสิ่งที่มีค่า และด้วยเหตุนี้เองจึงได้รับชัยชนะ ตามอำนาจแล้วเราควรหลีกเลี่ยงความฉลาดครึ่งๆกลางๆซึ่งเป็นความโง่เขลา ที่ละเลยความจริงที่ว่าความเชี่ยวชาญไม่ได้ประกอบไปด้วยความฝันภาพนิมิตจินตนาการหรือเหนือ จริงนะครับหรือการใช้ชีวิตแต่การใช้พลังที่สูงกว่า ต่อต้านความเจ็บปวดในพวกที่ต่ำกว่าโดยการสั่นสะเทือนในพวกที่สูงกว่า จำไว้เสมอครับ นักเรียนว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การปฏิเสธถือตัวตน เป็นอาวุธของปรมาจารย์คำพูดข้างต้นมาจากคาเบออนและสมควรให้นักเรียนจดจำเราไม่ได้อาศัยอยู่ในโลกแห่งความฝันครับแต่ในจักรวาลแม้แต่จะสัมพันธ์กับ ก็ แม้แต่จะสัมพันธ์กันแต่ก็เป็นจริงในแง่ชีวิต และการกระทำของเราหน้าที่ของเราในจักรวาลไม่ใช่การปฏิเสธการมีอยู่ของมันครับแต่คือการดำรงอยู่โดยการใช้กฎเกณฑ์เพื่อก้าว จากระดับที่ต่ำไปสู่ในระดับที่สูงขึ้น ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันและใช้ชีวิตให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ตามแนวคิดและอุดมคติสูงสุดของเรา ความหมายที่แท้จริงของชีวิตนั้นไม่มีใครรู้เลย ในโลกใบนี้นะครับหรืออย่างน้อยก็ไม่มีใครรู้ยกเว้นผู้มีอำนาจสูงสุดและสัญชาตญาณของเราที่สอนให้เรา จะไม่ทำผิดพลาดและใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และการตระหนักถึงแนวโน้มของจักรวาล ในทิศทางเดียวกันครับ แม้จะมีหลักฐานที่ชัดเจนว่า ตรงกันข้ามเราทุกคนต่างอยู่ในเส้นทาง และถนนจะพาเราขึ้นไปข้างบนเสมอ พร้อมจุด พักบ่อยครั้ง ข้อความจากคาเบลิออน และทำตามตัวอย่างของคนฉลาดหลีกเลี่ยงความผิดพลาด ของคนฉลาดเพียงครึ่งเดียวที่พินาศไปเพราะความโง่เขลาของตน ในบทที่ 7 ครับ ทุกสิ่งล้วนเป็นทุกสิ่งนะครับแม้ว่าทุกสิ่งในทุกสิ่ง ก็เป็นความจริงเช่นกันที่ว่าทุกสิ่งก็อยู่ในทุกสิ่ง ผู้ที่เข้าใจว่าความจริงข้อนี้อย่างแท้จริงจะมีความรู้สูงสุดคีบาริออน คนส่วนใหญ่เคยใช้คำพูดซ้ำๆว่าพระเจ้าของพวกเขาซึ่งเรียกกันหลายชื่อคือทุกสิ่งในทุกสิ่ง บ่อยเพียงใดและพวกเขาสงสัยความจริงที่ซ่อนอยู่ ภายในซึ่งถูกปกปิดด้วยคำพูดที่พูดออกมา อย่างไม่ใส่ใจเหล่านั้นเพียงใด สำนวนที่ใช้กันทั่วไปคือการคงอยู่ของคติพจน์ ฮอร์โมเมติกโบราณที่ยกข้างต้นดังที่คิบาริออนได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดเข้าใจความจริงอย่างแท้จริง ย่อมมีความรู้มากมาย และเมื่อเป็นเช่นนั้นครับเรามาแสวงหาความจริง ซึ่งการเข้าใจนั้นมีความหมายมากในคำกล่าวความจริงนี้ครับ คติพจน์ฮอร์โมติกนี้ซ่อนความจริงทางปรัชญาวิทยาศาสตร์และศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดประการหนึ่งเอาไว้ครับ เราได้รับ มอบคำสอนฮอร์เมติกเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตของจักรวาลแก่คุณแล้ว ความจริงที่ว่าจักรวาลถูกยึดไว้ด้วยจิตใจของจิตใจของทั้งหมดดังที่คิบาเลออนได้กล่าวไว้ในข้อความที่ยกมาข้างต้น ทุกสิ่งอยู่ในทุกสิ่ง ทุกสิ่งอยู่ในทั้งหมด แต่โปรดสังเกตคำกล่าวที่เกี่ยวข้องกันว่าความเป็นจริงเช่นกัน ที่ทุกสิ่งอยู่ในทั้งหมดคำกล่าวที่ดูเหมือนขัดแย้งนี้ครับสามารถ ปองดอง ได้ภายใต้กฎแห่งความขัดแย้ง นอกจากนี้ยังเป็นคำกล่าวของฮอร์เมติกที่กล่าวเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างทุกสิ่งในจักรวาลของจิตของมัน เราได้เห็นว่าทุกสิ่งอยู่ในทั้งหมด ตอนนี้เราได้ตรวจสอบแง่มุมอื่นของเรื่องนี้ครับคำสอนของเฮอร์เมติกมีผลกว่า มีผลว่าทุกสิ่งหรือสิ่งทั้งหลาย นั้นอยู่ใกล้ตัว วงเล็บคงอยู่ภายในอยู่โดยธรรมชาติ สถิตอยู่ภายใน จักรวาลของมันและในทุกส่วนอานุภาพหน่วยและชุดค่าผสมภายในจักรวาล คำกล่าวนี้มักจะได้รับอธิบายโดยครูผู้สอน โดยอ้างอิงถึงหลักแห่งการติดต่อสื่อสาร ครูผู้สอนจะสั่งให้นักเรียนสร้างภาพในใจบางสิ่ง คนความคิด หรือบางสิ่งที่มีรูปแบบในใจ ตัวอย่างที่ชอบคือผู้เขียนหรือผู้เขียนบทละคร สร้างความคิดเกี่ยวกับตัวละครของเขา และจิตรกรหรือช่างแกะสลัก สร้างภาพในอุดมคติที่เขาต้องการ แสดงออกผ่านงานศิลปะของเขา ในแต่ละกรณีครับ นักเรียนจะพบว่า ไม่ว่าภาพนั้นจะมีตัวตนและอยู่ในจิตใจของเขาก็ตาม แต่ตัวเขาเองนักเรียนผู้เขียน ผู้เขียนบทละคร จิตรกร หรือช่างแกะสลัก ในบางแง่ก็อยู่ในภายใน หรือสถิตอยู่ภายในภาพในใจด้วยเช่นกัน กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ คุณธรรมชีวิตจิตวิญญาณ ความเป็นจริงทั้งหมดในภาพจิตนั้นมาจากจิตที่อยู่ภายในครับ ของผู้คิดลองพิจารณาสิ่งนี้สักครู่หนึ่งครับ จนกว่าจะเข้าใจความคิดนั้น หากจะยกตัวอย่างสมัยใหม่ สมมุติว่า โอเทเลีย เอโก แฮมเล่ เลริชาร์ดที่ 3 อยู่เพียงในจิตใจของเชคสเปียร์ในช่วงเวลาที่ตัวละครเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้น แต่เชคสเปียร์ก็มีตัวละครเหล่านี้ด้วยเช่นกัน ทำให้พวกเขามีชีวิตชีวา มีจิตวิญญาณ และมีพลังในการกระทำ ตัวละครที่เรารู้จักในชื่อมีคอเบอร์ โอลิเวอร์ ทวิส ยูไลอา ฮิปมี จิตวิญญาณของใครกันแน่ หรือเป็นดิเกตกันแน่ หรือตัวละครเหล่านี้มีจิตวิญญาณส่วนตัวที่เป็นอิสระจากผู้สร้าง ตัวละครวินัสแห่งเมติซิ พระแม่มารีชิติ อโพโล โบวิเดีย มีจิตวิญญาณและความเป็นจริงของตนเองหรือไม่ หรือพวกเขาเป็นตัวแทนของพลังทางจิตวิญญาณ หรือจิตใจของผู้สร้าง กฎแห่งความขัดแย้ง อธิบายว่าข้อเสนอทั้งสองเป็นความจริงครับ เมื่อมองจากมุมมองที่เหมาะสม มิโคเบีย หรือมิโคเบอร์ คือมิโคเบอร์ และยังเป็นดิกเก้นด้วย และอีกครั้งครับ แม้ว่ามิโคเบอร์อาจกล่าวได้ว่าเป็นดิกเก้น แต่ดิกเก้นก็ไม่ได้เหมือนกันกับ มิโคเบอร์ มนุษย์อาจอุทานออกมาเหมือนกับ ไมโคเบอร์ว่าจิตวิญญาณของผู้สร้างของฉันอยู่ในตัวฉัน แต่ฉัน ไม่ใช่เขา เรื่องนี้ช่างแตกต่างจากความจริงครึ่งๆกลางๆที่น่าตกตะลึงซึ่งประกาศออกมาอย่างเสียงดังโดยคนฉลาดครึ่งๆกลางๆบางคนที่ตะโกนเสียงดังว่าฉันคือพระเจ้า ลองนึกภาพของไมโคเบอร์ผู้น่าสงสาร หรือยูไลอาคิปผู้แอบอ้างร้องออกมาว่าฉันคือดิกเกนหรือ ก้อนดินที่ต่ำต้อยในบทละครของเชคสเปียร์ ที่ประกาศอย่างโอ้อาว่าฉันคือเชคสเปียร์ทุกสิ่งอยู่ในไส้เดือนดิน แต่ไส้เดือนดินกลับห่างไกลจากทุกสิ่ง และยังคงมีความมหัศจรรย์อยู่ว่าแม้ว่าไส้เดือนดินจะมีเพียงในฐานะสิ่ง ต่ำต้อย ถูกสร้างขึ้นและดำรงอยู่เพียงในจิตใจของทุกสิ่ง แต่ทุกสิ่งก็อยู่ในไส้เดือนดิน และในอนุภาพที่ประกอบกันเป็นไส้เดือนดิน จะมีปริศนาใดที่ใหญ่ไปกว่านี้อีก หรือที่ว่าทุกสิ่งอยู่ในทุกสิ่ง และทุกสิ่งอยู่ในทุกสิ่ง แน่นอนว่าครับ นักเรียนจะเข้าใจว่าภาพประกอบที่ยกมาข้างต้นนั้น ไม่สมบูรณ์แบบและไม่เพียงพอครับ เพราะภาพประกอบเหล่านั้นแสดงถึงการสร้างภาพในจิตใจที่มีขอบเขตจำกัด ในขณะที่จักรวาลเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นจากจิตใจที่ไม่มีที่สิ้นสุด และความแตกต่างระหว่างขั้วทั้งสองก็แยกพวกเขาออกจากกัน อย่างไรก็ตามครับ เป็นเพียงเรื่องของระดับ หลักการเดียวกันนี้ยังคงใช้งานได้ครับ หลักการของโต้ตอบปรากฏอยู่ในแต่ละหลักการ ด้านบนเป็นอย่างไร ด้านล่างก็เป็นอย่างนั้น ด้านล่างเป็นอย่างไร ด้านบนก็เป็นอย่างนั้น และในระดับที่มนุษย์ตระหนักถึงการมีอยู่ของวิญญาณ ที่สถิตอยู่ภายในตัวเขา เขาจะยกระดับจิตวิญญาณของชีวิต ตามไปด้วยนี่คือสิ่งที่พัฒนาจิตวิญญาณหมายถึงการรับรู้ การตระหนักรู้ การแสดงออกของวิญญาณภายในตัวเราเอง พยายามจำคำจำกัดความสุดท้ายนี้ไว้เสมอครับ นั่นคือการพัฒนาจิตวิญญาณ ซึ่งมีความจริงของศาสนาที่แท้จริงอยู่ด้วย มีมิติของการดำรงอยู่มากมาย มิติย่อยมากมายของชีวิต ระดับของการดำรงอยู่มากมายในจักรวาล และทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับความก้าวหน้าของสิ่งมีชีวิต ในระดับ ซึ่งระดับที่ต่ำที่สุดนั้นถือเป็นสสารที่หยาบที่สุดครับ ส่วนระดับที่สูงที่สุดนั้นแยกจากวิญญาณของทั้งหมดด้วยส่วนที่บางที่สุดเท่านั้น และทุกสิ่งทุก อย่างกำลังเคลื่อนตัวขึ้นและลงตามระดับแห่งชีวิตนี้ครับ ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนตัว ทุกสิ่งอยู่บนเส้นทางที่อยู่ ซึ่งจุดจบคือทั้งหมด ความก้าวหน้าทั้งหมดคือการกลับบ้าน ทุกสิ่งกำลังเคลื่อนตัวขึ้นและลงและดูขัดแย้งกันตามนี้คือข้อความของผู้ได้รับแสงสว่าง คำสอนของเฮอร์เมติกเกี่ยวข้องกับกระบวนการสร้างจักรวาลด้วยจิตใจนั้น มีอยู่ว่าในช่วงเริ่มต้น ของวงจรสร้างสรรค์ ทุกสิ่งในแง่มุมของการมีอยู่ เชิญเจตจำนงของตนไป ยังแง่มุมของการกลายเป็นและกระบวนการของการสร้างสรรค์ เริ่มต้นขึ้นมีการสอนว่ากระบวนการนี้ประกอบไปด้วยการลดการสั่นสะเทือนลง จนกระทั่งถึงระดับพลังงานสั่นสะเทือนที่ต่ำมาก ซึ่งจุดที่มีสสารอยู่มีรูปร่างที่หยาบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ปรากฏออกมากระบวนการนี้เรียกว่าขั้นตอนการหดตัวนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดจะเกี่ยวข้องหรือห่อหุ้มอยู่ในการสร้างสรรค์ กระบวนการนี้เชื่อว่าเป็นกระบวนการทางจิตของศิลปิน นักเขียนหรือผู้ประดิษฐ์ ซึ่งห่อหุ้มอยู่ในการสร้างสรรค์ทางจิต จนเกือบลืมการดำรงอยู่ของตนเอง และในขณะนั้นแทบจะอาศัยอยู่ในการสร้างสรรค์ หากเราใช้คำว่าห่อหุ้มแทนคำว่าห่อหุ้ม บางทีเราอาจจะเข้าใจความหมายได้ดีกว่า ว่าหมายถึงว่า อะไรคือขั้นตอนการสร้างสรรค์ที่ไม่ได้ตั้งใจ นี้บางครั้งเรียกว่าการหลั่งไหล ของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ เช่นเดียวกับ สถานะวิวัฒนาการที่เรียกว่าการดึงเข้ามา ขั้วสุดของกระบวนการสร้างสรรค์ถือเป็นจุดที่ห่างไกลจากสิ่งทั้งหมดมากที่สุดนั่นเอง ในขณะที่จุดเริ่มต้นของขั้นตอนวิวัฒนาการถือเป็นจุดเริ่มต้นของการ แกว่งกลับของลูกตุ้มแห่งจังหวะ ซึ่งเป็นแนวคิดเรื่องการกลับบ้านที่ถูกบันทึกไว้ในคำสอนของเฮอร์เมติกทั้งหมด คำสอนเหล่านั้นครับกล่าวว่าในช่วงการหลั่งไหลการสั่นสะเทือนจะลดลงเรื่อยๆจนในที่สุด แรงกระตุ้นก็จะหยุดลงครับและจะเริ่มแกว่งกลับ แต่มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าช่วงการหลั่งไหลพลังงานการสร้างสรรค์จะปรากฏการขึ้น อย่างกระทัดรัดและครบถ้วนแต่ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของขั้นตอนวิวัฒนาการคือการดึงกลับเข้ามากฎแห่งการทำให้ กลายเป็น รายบุคคลก็จะปรากฏขึ้นนั่นคือแนวโน้มที่ว่าจะแยกออกมาเป็นหน่วยของพลังดังนั้น ในที่สุดสิ่งที่ออกมาจากทั้งหมดในฐานะพลังงานที่ไม่เป็นรายบุคคลจะกลับไปยังแหล่งกำเนิดของมัน ในรูปแบบหน่วยชีวิตที่พัฒนาอย่างสูงสุดจำนวนนับไม่ถ้วน โดยเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆ ในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆ โดยอาศัยวิวัฒนาการทางกายภาพจิตใจและจิตวิญญาณ นักปราชญ์โบราณกล่าวไว้ว่า สมาธิในการอธิบายกระบวนการสร้างจักรวาลทางจิต ในจิตใจของสิ่ง ทั้งปวงคำว่าสมาธิ ถูกใช้บ่อยครั้งเช่นกัน แต่แนวคิดที่ตั้งใจไว้ดูเหมือนจะเป็นการใช้ ความสนใจของพระเจ้า วงเล็บความสนใจเป็นคำที่มาจากรากศัพท์ภาษาละติน แปลว่าเอื้อมมือออกไป ยืดออกไป ดังนั้นการกระทำความสนใจจึง เป็นการเอื้อมมือออกไป ขยายของพลังทางจิต ดังนั้นแนวคิดพื้นฐานจึงเข้าใจได้ง่ายกว่า เมื่อเราพิจารณาความหมายที่แท้จริงของความสนใจ ซึ่งคำสอนของเฮอร์เมติกเกี่ยวกับกระบวนการวิวัฒนาการ คือว่าทุกสิ่งล้วนมีสมาธิเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ โดยการสร้างรากฐานทางวัตถุของจักรวาลขึ้นมา และคิดว่าจักรวาลมีอยู่จริง จากนั้นค่อยๆตื่นขึ้นและฟื้นจากสมาธิ และด้วยการทำเช่นนี้ครับ กระบวนการวิวัฒนาการจึงเริ่มแสดงออกมาในมิติทางวัตถุจิตใจและจิตวิญญาณตามระดับและเป็นระเบียบ ดังนั้นครับ การเคลื่อนไหวจึงเริ่มขึ้น และทุกสิ่งเริ่มเคลื่อนไหวไปทางจิตวิญญาณ สสารกลายเป็นสิ่งที่หยาบน้อยลง หน่วยต่างๆเกิดขึ้นครับ การรวมตัว การรวมกันเริ่มก่อตัวขึ้น ชีวิตปรากฏและแสดงออกมาในรูปแบบที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และจิตใจก็จะปรากฏชัดมากขึ้นเรื่อยๆ การสั่นสะเทือนสูงขึ้นเรื่อยๆ กล่าวโดยย่อคือกระบวนการวิวัฒนาการทั้งหมดในทุกขั้นตอนเริ่มต้นและดำเนินไปตามกฎที่กำหนดไว้ของกระบวนการ การดึงกลับทั้งหมดนี้กินเวลาเป็นพันๆปีของมนุษย์ครับ ซึ่ง แต่ละพันปีกินเวลาเป็นล้านล้านปี ถึงกระนั้นผู้ทรงความรู้แจ้งแก่เราว่าการสร้างสรรค์ทั้งหมดรวมทั้งการหดตัวและวิวัฒนาการของจักรวาลนั้นเป็นเพียงการกระพริบตาของสิ่งทั้งหมดเท่านั้น เมื่อสิ้นสุดวัฏจักรนับไม่ถ้วนของเวลาพันๆปี ซึ่งทั้งหมดก็ถอนความสนใจของตนออกไป นั่นก็คือการไต่ตองและการทำสมาธิเกี่ยวกับจักรวาล เพราะงานอันยิ่งใหญ่สิ้นสุดแล้ว และสิ่งทั้งหมดก็ถูกถอนออกไปสู่สิ่งทั้งหมดที่มันโผล่ออกมา แต่ความลึกลับของความลึกลับนั้น จิตวิญญาณของจิตวิญญาณแต่ละดวงไม่ได้ถูกทำลาย แต่ถูกขยายออกไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่สร้างขึ้นและพระผู้สร้างได้รวมเป็นหนึ่ง นี่คือรายงานของพระผู้ทรงได้รับแสงสว่างนั่นเอง ซึ่งในตอนต่อไปจะมีการพูดถึงเรื่องการทำสมาธิครับ ซึ่งผมขอฮุบเรื่องนี้ไว้ก่อนนะครับ ในตอนต่อไปนี้เป็นพลังงานที่สูงสุดของชีวิตของผมแหละนะครับ เป็นตอนที่ผมชอบอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ผมพบพลังงานที่สูงกว่า หรือคลื่นความถี่ที่สูงกว่า นั่นแหละครับว่าจิตมนุษย์เนี่ยสามารถขยายตัวออกได้นะครับ ความตายไม่มีอยู่จริง จิตวิญญาณเป็นอมตะ และสามารถขยายตัวหรือหดตัวได้ ดังที่คิบาเลออนได้กล่าวไว้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่คอยกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณไปถึงพลังงานทุกคลื่นความถี่ในแง่ดีในด้านบวกพลังงานบวกๆที่เข้ามาหาผม ขอขอบคุณสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตในทางที่ดีและทางบวกที่เข้ามาหาผม ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีอยู่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมได้สัมผัส คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมในแง่ดีและพลังงานบวกๆและรวมไปถึงสุขภาพที่แสนดีที่ทำให้ผมได้มาทำโมวาพอดแคสต์รวมไปถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินที่หลั่งไหลมาหาผม และทำให้ผมได้มีชีวิตอยู่ และได้มีโอกาสได้ทำเรื่องราวดีๆมากมายแก่โลกใบนี้ และจักรวาลใบนี้นั่นเอง ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ